ทำอะไรกันนั่นเด็กๆ เล่นกันนะคะ เด็กไทยหลังอานนะคะ สีแดงเม็ดมะขามและสีดำนะคะ วัยอายุ 41 วันนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด็กๆนะคะ